มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสากลสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานักค้นคว้านักวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติเป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์นำวิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกศองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอปณิธานเดียวกัน เทิดทูนมั่นสงขลานครินทร์ ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกศ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการที่นี่มอนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันค่ะ วันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะ ช่วงเวลานี้กับรายการที่นี่มอ แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ ถึง เก้านาฬิกาค่ะนะคะ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลับมาเจอกันโดยมีดิฉันนะคะ หทัยกาญจน์ เพชรประวัติค่ะ รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ และก็ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้แน่นอนที่เราจะมาร่วมพูดคุยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามนะ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นเรื่องของเกี่ยวกับงานศิลปะนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เราจะนำเข้าสู่ช่วงแรกกันเลยค่ะ กับช่วงของรอบรั้วมอค่ะ
ช่วง รอบรั้วมอ
นี้เราจะร่วมพูดคุยนะคะ ก็คือเรื่องของการ แสดงศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ หกสิบเก้า สัญจรค่ะ แล้วก็การแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยของศิลปินรุ่นเยาว์ครั้งที่ สี่สิบ นะคะ โดยวันนี้ค่ะก็ได้รับเกียรตินะคะจากคุณนุชดีนนะคะเลิศบุรุษนักวิชาการอุดมศึกษาสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนานะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้รายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอยครับ สวัสดีผู้ชมที่ชมทางเพจอยู่ทางสถานีวิทยุมอปัตตานีอยู่ครับ
อืม ค่ะนะคะต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการแสดงศิลปกรรมแห่งชาตินะแล้วก็เป็นสัญจร
ครับผม
ในทุกๆปีเนี่ยค่ะนะคะก็จะเวียนมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่านะคะแล้วปีนี้เนี่ยก็คือเรียกว่าเป็นครั้งที่ หกสิบเก้า แล้ว
อ่าครับ
นะคะฟังแล้วยาวนานมากเลย
<laughs> จริงอ่าจริงๆการจัดประกวดศิลปกรรมแห่งชาตินะครับที่มหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นผู้จัดเนี่ย
<laughs> ค่ะ อา ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
ก็เริ่มเมื่อ หกสิบ กว่าปีก่อน
อืม
แล้วก็จัดต่อเนื่องมาทุกปีนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นดำริของศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นเป็นอาจารย์ศิลปะที่ที่ศิลปินในเมืองไทยเนี่ยยกย่อง และก็เป็นผู้ที่ก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากร
ค่ะ อืม
มีดำริขึ้นเพื่อที่จะ
ค่ะ
ให้มีการเปิดโอกาสให้ศิลปินในประเทศไทยนี่ครับได้แสดงความสามารถโดยการส่งผลงานศิลปะที่ตัวเองสร้างสรรค์เนี่ยมาประชันมาประกวดกันครับแล้วก็จัดต่อเนื่องมาถึงปีที่
อืม ค่ะ อืม
หกสิบเก้า
อา
ครับในส่วนของของการประกวดของศิลปากรนะครับ
ค่ะ อาค่ะก็เลยเป็นที่มาของคำว่าศิลปกรรมแห่งชาติใช่ไหมคะแล้วในส่วนของความร่วมมือหรือการที่ได้มีการนำอ่างานเหล่านี้มาสัญจรมาจัดแสดงนะคะยังสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาเนี่ยค่ะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
อ่ามีความเชื่อมโยงกันอย่างไรในเรื่องนี้คะแล้วก็ถึงได้มีการมาสัญจรแล้วก็จัดแสดงให้เราได้ชมกันด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็โดยโดยปกติในลักษณะการทำงานเนี่ย
อืม
งานจัดแสดงศิลปะร่วมสมัยหอศิลป์ภาคใต้ของสถาบันเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำงานเชื่อมโยงกับเครือข่ายศิลปินทั่วทั้งประเทศ
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยศิลปากรอยู่แล้วครับผมแล้วก็อยู่ในวงการศิลปะ
อืม ค่ะ
ทีนี้มันก็จะมีการทำ เอ็ม โอ ยู กันนะครับพูดคุยกันเมื่อประมาณสักสิบห้าปีที่แล้ว
อืมๆๆ อา
นะครับว่าเอ๊ะแล้วงานศิลปะที่จัดแสดงที่ส่งมาประกวดที่ศิลปากรในกรุงเทพในส่วนกลางเนี่ยคนที่จะไปดูงานดีๆของศิลปินทั่วประเทศที่ทั้งได้รับรางวัลแล้วก็ได้รับร่วมแสดงในนิทรรศการเนี่ยครับต้องเดินทางเข้าไปสู่ส่วนกลางกรุงเทพมหานคร
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะๆโอ้ เรียกว่าโอกาสอาจจะยากนิดหนึ่งค่ะ
ใช่ครับโดยเฉพาะนักศึกษาศิลปะ
อืม
ฮะเหมือนสมัยที่ผมเรียนศิลปะเนี่ยก็
ค่ะ
ดูงานศิลปะของศิลปินดังๆเนี่ยผ่านทางหนังสือ
อืม อืม
ผ่านทางแคตตาล็อกผ่านทางสูจิบัตร
ค่ะ
ก็เลยมีความคิดตรงกันว่าเอ๊ะถ้าเกิดจัดแสดงศิลปะแห่งชาติในกรุงเทพเสร็จแล้วเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่เราจะสัญจร
ค่ะ อืม
งานเหล่านี้ออกไปให้คนในส่วนภูมิภาคได้ได้ได้มีโอกาสได้ชมกันง่ายขึ้น
ค่ะอืม
ก็เลยเป็นที่มาว่ามีมติร่วมกันว่าต่อไปนี้มหาวิทยาลัยศิลปากรก็จะสัญจรไปจัดแสดงณหอศิลป์ภูมิภาคตามภาคต่างๆมีไม่กี่ที่ครับพี่จอยครับ
อา อืม ค่ะ ค่ะ
ก็มีมีเชียงใหม่
อา
นะครับมี ขอนแก่น
ค่ะ
แล้วก็มีภาคกลางที่ มหาวิทยาลัยบูรพา
อืม
แล้วก็มีที่ปัตตานีก็คือคือหอศิลป์ภาคใต้
อาอย่าง อาค่ะ
ครับผม
ฟังแล้วคือ คือว่าเป็น เป็นเรื่องของ เอ็ม โอ ยู เป็นความร่วมมือที่ดีมาก ๆ เลยทีเดียว เพราะว่าโอกาสเหล่านี้ก็ได้มายังภูมิภาคของนะคะ
ใช่ครับ
ภาคใต้หรือว่าที่ อ่า สถาบันวัฒนธรรมศึกษาที่ปัตตานี
ใช่
มอ.ปัตตานีเราด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นที่มาจนถึงปีนี้ก็เรียกว่าสัญจรนะคะ มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ หกสิบเก้า สัญจรที่จะมาจัดแสดงยัง อ่า นะคะ ทางสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาที่หอศิลป์เนี่ยค่ะไม่ทราบว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นห้วงไหนอย่างไรคะ
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ระยะเวลาที่กำหนดนะครับจริงๆแล้วครั้งแรกที่สัญจรสำหรับปีนี้ก็คือสัญจรไปที่มหาวิทยาลัยบูรพาหอศิลป์ภาคตะวันออก
อา ค่ะ อ๋อไปไปที่อื่นมาก่อนอืม
ใช่ครับในในช่วงเดือนพฤษภาที่ผ่านมา
ค่ะ ๆ
ครับผมแล้วก็หลังจากนี้ก็จะสัญจรมาจัดแสดงที่หอศิลป์ภาคใต้ที่
อืม
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราที่สถาบันที่ปัตตานีในช่วงเดือนกรกฎาคมครับ
ค่ะๆอืม ที่ใกล้จะถึงนี้แล้ว
ใกล้จะถึงนี้แล้วครับและหลังจากนั้นเราก็จะส่งต่อไปให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาและก็
ค่ะ อ้อ
มหาวิทยาลัยทักษิณรับช่วงต่อแต่ว่าในส่วนของหอศิลป์ภาคใต้
อืม ค่ะในส่วนของหอศิลป์ภาคใต้ค่ะ
ก็จะจัดแสดงตั้งแต่วันที่ สามถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
อืม
หกสิบแปด
ค่ะ
นะครับผมครับ
อืม ค่ะ นะคะ
ก็ประมาณสัก ยี่สิบ วัน
อาประมาณนั้น
<laughs> ประมาณนั้นครับผม
ก็เรียกว่าพอสมควรนะคะ ยี่สิบ วันนะคะที่ผลงานต่าง
ครับ
ๆ ที่เรียกว่าผ่านการประกวดศิลปกรรมแห่งชาตินะคะน่าจะมีมาจัดแสดงอยู่ร่วมประมาณสักกี่ชิ้นเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ผลงานศิลปกรรมแห่งชาตินี้รู้สึกว่าจะมาจัดแสดงปีนี้ที่สัญจรมาจัดแสดงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบห้า ชิ้น
อืม
ซึ่งเป็นผลงานทั้งที่ได้รับรางวัล
ค่ะ
นะครับและผลงานที่มีคุณภาพที่กรรมการเนี่ยคัดเลือกให้ได้ร่วมแสดงในเทศกาลครั้งนี้นะครับต้องบอกว่างานศิลปกรรมแห่งชาติเนี่ยเป็นเป็นงานประกวดที่ใหญ่น่าจะใหญ่ที่สุดในในระดับประเทศไทยแล้วนะครับจัดโดยมหาศิลปากรแล้วศิลปินนะครับที่ทำงานศิลปะ
อืม ค่ะ ค่ะๆอืม อืม ค่ะ
คุณครูที่สอนศิลปะไม่ว่าจะเป็นมัธยมหรือว่าสอนอยู่ในมหาลัย
ค่ะ
ก็ใฝ่ฝันที่อยากจะได้รางวัลในการประกวดศิลปกรรมแห่งชาติในครั้งนี้ครับเพื่อเพื่อเป็นตัวการันตีเพื่อเป็นตัวยืนยันหรือสร้างความศรัทธาให้ลูกศิษย์ของตัวเองว่าโอ้ระดับอาจารย์ก็ส่งงานประกวดแล้วก็มีรางวัลเพราะฉะนั้นคนที่ส่งงานเนี่ยจะมาทั้งทั่วประเทศเลยครับเยอะมาก
อืมค่ะค่ะ อา ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ผ่านการคัดกรองจากกรรมการทีละชั้นทีละชั้นจนกระทั่งว่าได้งานที่ได้รับรางวัลเหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดง
อืม อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็จะหลังจากที่เหลือจากนั้นก็จะเป็นงานที่มีคุณภาพแล้วก็
อืม
คัดเข้าร่วมแสดงซึ่งอาจารย์ใหม่ๆนะครับศิลปินใหม่ๆเนี่ยก็ขอแค่ได้ร่วมแสดงในครั้งแรกที่ส่งนี้แล้วก็ภูมิใจแล้วครับสำหรับงานนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ภูมิใจแล้วที่แบบผลงานได้เข้าไปสู่ในเรื่องของการประกวด
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ
อันนี้ฟังแล้วเนี่ยคือต้องให้ อ่า ผู้ ผู้ ผู้ที่รู้นะได้มาถ่ายทอดนะคะจะได้เห็นว่างานนี้เนี่ยคุณค่า
อืม ครับ
นอกเหนือจากเรื่องของที่มาต่าง ๆ เรื่องของศิลปะ
ครับ
นะคะ ที่ทรงคุณค่าที่จะมาให้ทุกคนได้มาชมด้วยตาตัวเอง ณพื้นที่เนี่ยค่ะ
ครับผม
แล้วในส่วนของผลงาน อ่า ยกตัวอย่างได้ไหมคะว่า มีเป็นงานศิลปะประเภทไหนอย่างไรบ้าง
ครับ
พอจะบอกได้ไหมคะ?
อ่า งานที่มาจัดแสดงนะครับ
อืม ค่ะ
ทางศิลปากรก็จะคัดงานที่มีความหลากหลายนะครับเช่นงานงานจิตรกรรม
อืมค่ะ อา
นะครับที่วาดด้วยสีนะครับระบายด้วยสี
ค่ะๆ ค่ะ
งานจิตรกรรม งานประติมากรรม
อืม
งานประติมากรรมก็จะเป็นงานปั้นหรืองานสื่อผสมที่มีเป็นมิติขึ้นมานะครับลอยตัวขึ้นมา
ค่ะ อืม
แล้วก็งานภาพพิมพ์
อืม
นะครับงานภาพพิมพ์เนี่ยก็คือเป็นเทคนิคเฉพาะของของคนทำงานศิลปะ
ค่ะ
อาจจะเป็นภาพพิมพ์แกะไม้ภาพพิมพ์แกะแผ่นเหล็ก แล้วก็เอาไปพิมพ์ลงบนกระดาษนะครับแล้วก็จะมีงานเป็นสื่อวิดีโอ
อืม อืม ค่ะ
วิดีโออาร์ตที่ทำเป็นเป็นวิดีโอ แล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกก็เป็นจัดอยู่ในงานศิลปะอีก
อืม อ๋ออีกอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันอืมค่ะ
ชนิดหนึ่งเหมือนกัน ใช่ครับใช่ครับเป็นคล้ายๆ Presentation แต่ว่ามันมีเนื้อหามีแนวคิดอยู่ในในในตัวนั้น
อา
ซึ่งมาเป็นรูปแบบวิดีโอยกทีวีมา
ค่ะ
ก็จะเป็นความหลากหลายครับเทคนิคในการสร้างสรรค์งาน
ค่ะ
แล้วก็ สี่สิบห้า ชิ้นนะครับสำหรับศิลปกรรมแห่งชาตินะครับ
อืม ค่ะ
ผู้ชมพี่จอยครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ชิ้นเล็กๆนะครับ
อืม
ชิ้นหนึ่งสองเมตรคูณสองเมตร
โอ้โฮ เรียกว่าโอ้โฮ
นะครับ
ในการที่จะเคลื่อนย้ายสัญจรเนี่ยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับต้องใช้รถสิบล้อในการขนงาน สี่สิบ
อืม
ชิ้น
ค่ะ
ครับแล้วก็มีการแพ็คงานห่องานต้องระมัดระวังต้องดูแลงานของศิลปินให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ
อย่าง เอออย่างมากเลย อืม ค่ะ แล้วนะ ถ้าเกิดว่าหลายคนอาจจะมีโอกาสได้มาในปีอื่น ๆ
ครับผม
นะคะ เหมือน เหมือน เอ่อ ตัวของพี่เองเนี่ยก็เคยได้ไปร่วมชม <chuckles>
อ่าครับ <chuckles>
นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจ แม้เราจะไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของงานศิลปะ
ใช่ ครับผม
นะแต่ว่าเป็นอะไรที่เห็น เอ่อ ความสวยงามนะคะ แล้วก็ต่าง ๆ ที่มีความแบบต้องใช้คำว่าตื่นตาตื่นใจแน่นอนนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นผลงานเหล่านี้ก็ใกล้จะมาจัดแสดงกันให้เราได้เห็นกันที่หอศิลป์ภาคใต้กันแล้วนะคะเอ่อ
ครับผมครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ หกสิบเก้า สัญจร ยังมีเรื่องของการแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยของศิลปินรุ่นเยาว์
ใช่ครับ
ครั้งที่ สี่สิบ ด้วยนะคะเดี๋ยวอาจจะขอแบนเนอร์อีก
ครั้งที่สี่สิบ
อ่า อันหนึ่ง
อ่าจะมี
นะคะ สำหรับของ
<chuckles>
อ่า เกี่ยวกับการแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยของศิลปินรุ่นเยาว์
ศิลปินรุ่นเยาว์ ทำไมต้องใช้คำว่ารุ่นเยาว์เออครับ <chuckles> ใช่ใช่ครับ
อานะคะ อันนี้นิดหนึ่ง ๆ กำลังจะมีคำถามอยู่ค่ะว่า ที่มานี้อย่างไรเอ่ย?
ครับผมจริงๆแล้วก็คือการประกวดศิลปกรรมร่วมสมัยของศิลปินรุ่นเยาว์นี่ก็ก็เหมือนกับงานศิลปกรรมแห่งชาติ
เออ ค่ะ ค่ะ อืม
แค่แยกระดับอ่าแค่แยกระดับว่า
อ๋อค่ะ ๆ
ศิลปินรุ่นเยาว์เนี่ยจะต้องมีอายุไม่เกินยี่สิบห้าปี
อืม
อ่าครับก็จะเป็นการประกวดของศิลปินรุ่นเยาว์เช่นศิลปินใหม่ๆที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเพิ่งเพิ่งทำงานศิลปะหรือสะสมงานศิลปะ
ค่ะ ค่ะ
ฝึกฝีมือแล้วก็เป็นเวทีให้กับศิลปินรุ่นน้องๆเด็กๆเนี่ยครับที่อายุไม่เกินยี่สิบห้าปี
อืม
นี่จะแยกประเภท
ค่ะ
ส่วนศิลปกรรมแห่งชาตินี่ก็จะเป็นระดับอาจารย์ระดับใหญ่ๆไม่จำกัดอายุ
อืม แต่อันนี้เป็นจัดโดยศิลปากรด้วยไหมคะ?
ครับ มหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นผู้จัดเช่นเดียวกันครับหอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรจัดทั้งสองสองนิทรรศการเลยแค่แยกระดับแค่นั้นเองครับ
อ๋อค่ะๆอืม อืม ค่ะ
อ่าจะเป็นนักศึกษาเรียนปริญญาโทปริญญาเอกส่วนใหญ่ก็จะ
อืม
ส่งประกวดในงานศิลปกรรมรุ่นเยาว์ ครับพออายุเกินยี่สิบห้าแล้วเนี่ยไปอยู่ในมหาลัยไปเป็นอาจารย์มหาลัยก็เริ่มที่จะส่งงานศิลปกรรมแห่งชาติ
อืม อะอาจจะต้องไปอีกเอ่อ ศิลปกรรมแห่งชาติอืม
ใช่ใช่ใช่ครับเป็นระดับเป็นระดับ
ค่ะ
<chuckles>
นะคะ ก็เรียกว่าแน่นอนว่า เอ่อ เรื่องของผลงานศิลปะเนี่ยนะคะ ทุกกลุ่มวัยเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นเรื่องของ อ่า พัฒนาความเติบโต แล้วก็ในมุมมองที่สะท้อนแตกต่างกันไปในเรื่องของงานศิลป์นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็น เป็นของศิลปินรุ่นเยาว์กันบ้าง แล้วก็
ครับผม
ครั้งที่ สี่สิบ ก็ถือว่า
ก็นานเช่นเดียวกันครับเช่นเดียวกันครับ <chuckles>
นานยาวนานเหมือนกันนะคะที่มีการเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของจำนวนชิ้นงานก็ เอ่อ เหมือนกันไหมคะ?
อ่าพอๆกันครับของศิลปกรรมร่วมสมัยของศิลปินรุ่นเยาว์นี้
เออ ค่ะ ค่ะ
ประมาณสี่สิบชิ้นแต่ก็ชิ้นไม่ได้เล็กเหมือนกันครับชิ้นใหญ่ๆเหมือนกันแต่เพียงแค่งานศิลปกรรมแห่งชาติจะใหญ่เป็นพิเศษ
ประมาณสิบ ค่ะ <chuckles> อืม อืม
ถ้าถ้าเกิดมาดูงานหรือคนที่เคยมาดูงานเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเห็นเลยความตื่นตาตื่นใจซึ่งหาดูงานศิลปะภาพวาดที่มีขนาดชิ้นใหญ่ๆและมีความละเอียดมีความงาม
อืม ค่ะ ค่ะ
แบบนี้เนี่ยเราเราหาดูได้ยากในพื้นที่บ้านเรานะครับมีให้ดูแต่ว่าเราหาดูยากแต่นี้เป็นโอกาสดีที่ที่งานศิลปะชิ้นใหญ่ๆที่เดินทางมาให้เราได้ชมกันถึงที่นะครับก็ไม่อยากให้พลาดโอกาสกันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อยาก ค่ะ อืม ค่ะ ฟังแล้วทั้ง ส ในส่วนของ สอง งานนี้ ก็คือการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ หกสิบเก้า กับของศิลปิน อ่า ศิลปกรรมร่วมสมัยของศิลปินรุ่นเยาว์
ครับ
สอง งานนี้ก็น่าจะร่วมเกือบ ร้อย ชิ้นเลยทีเดียว
ก็เกือบเกือบร้อยชิ้นครับเกือบเกือบร้อยชิ้น
เกือบร้อยชิ้นเลย นะคะ
ครับ
อืม ก็คงจะได้มีการจัดโซนการแสดงกันอย่างไรภายในนิทรรศการที่หอศิลป์คะ
อ่ามี ครับ เรา เราจะใช้พื้นที่นะครับ
อืม
ห้องนิทรรศการหมุนเวียนหนึ่งด้านล่างนะครับถ้าใครที่เคยมาหอศิลป์ภาคใต้เราก็จะใช้เป็นพื้นที่ในการจัดนิทรรศการศิลปกรรมแห่งชาติ
อืมอืม ค่ะๆ อืม
นะครับส่วนชั้นสองนะครับห้องโถงใหญ่เราก็จะใช้เป็นห้องนิทรรศการสำหรับจัดแสดงของศิลปกรรมร่วมสมัยของศิลปินรุ่นเยาว์นะครับในการจัดแสดงเราจะแยกส่วนกันชัดเจนเพราะฉะนั้นเวลามาดูงานศิลปะทั้งสองนิทรรศการไม่ต้องกลัวว่าจะสับสนว่าอันไหนงานแห่งชาติงานรุ่นเยาว์ครับและงานแต่ละชิ้นก็จะมี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ป้ายมีแคปชั่นบอก
ค่ะ
บอกชื่องานบอกเทคนิคบอกขนาดนะครับชิ้นที่ได้รางวัลก็จะมีป้ายที่บอกคอนเซปต์และแรงบันดาลใจในการทำงานศิลปะแต่ละชิ้นโดยเฉพาะถ้าเกิดเข้ามาเป็นหมู่คณะนะครับ
อืม อืม ค่ะ ๆ
ทางสถาบันเราก็จะมีทีมวิทยากรที่มีความชำนาญนะครับในการนำชมหรือว่าบรรยายไม่เข้าใจงานชิ้นไหนเทคนิคอะไรเราก็จะมีวิทยากรคอยนำชมคอยอธิบายให้ความรู้ระหว่างที่ชมนิทรรศการในหอศิลป์ภาคใต้ครับ
อา อืม ค่ะ อืม กำลังจะถามอยู่พอดีเลยทีเดียวนะคะเพราะว่า
<chuckles> ครับ
เอ่อ ในส่วนของผู้สนใจ อ่า ที่เรียกว่างานนี้ก็เปิดกว้างเลยค่ะ ให้กับผู้ที่อยากจะมาชื่นชมงานศิลปะใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ส่วนหนึ่ง แล้วก็สำหรับในส่วนของกลุ่มที่อยากจะมาเป็นหมู่คณะ อาจจะเป็นจาก
ครับผม
เอ่อ สถาบัน อะ สมมุตินะคะ สถาบันการศึกษา อ่าคุณครูศิลปะอยากจะพากลุ่มนักเรียนโรงเรียนอะไรต่าง
อ่าโรงเรียนครับผม
ๆ อะ ตรงนี้เนี่ยคือหมายถึงว่าจะต้องมีการ
ครับผม
อ่า แจ้งอะไรมาล่วงหน้าหรืออย่างไรไหมคะ?
อา ครับตรงนี้ส่วนใหญ่โรงเรียนหรือสถานศึกษาหรือว่าหมู่คณะที่มามาเยี่ยมชมต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะรู้อยู่แล้วครับว่าให้ติดต่อมาทางสถาบันนะครับทางเพจสถาบันนะครับทางอีเมลนะครับหรือว่ามีหนังสือ
อืม อืม ค่ะ
ขอความอนุเคราะห์ส่งเข้ามาที่สถาบันนะครับหรือหรือไม่ก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับ
อืม อา ค่ะ
ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ นี่จะเป็นเบอร์สำนักงานของสถาบันที่คอยรับ
อืม ค่ะ
เรื่องราวต่างๆที่ต้องต้องต้องการที่จะสอบถามหรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมนะครับซึ่งจริงๆแล้วที่หอศิลป์ภาคใต้เราไม่ได้มีแค่ห้องจัดนิทรรศการศิลปะ
อืม อืม ค่ะ อา ยังมีอะไรอีกคะ
ใช่ครับ เรายังมีอีกอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น
<chuckles>
หอวัฒนธรรมภาคใต้
อา
ซึ่งจัดแสดงเกี่ยวกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมของคนในจังหวัดชายแดนใต้ซึ่ง
ค่ะ อืม
กว้างมากมีหลายมุมมีหลาย section มาก
ค่ะ ก็เรียกว่ามาแล้วก็จะได้ชมในหลายส่วนเลยทีเดียวใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่ครับ ครับ เวลาเวลาน้องๆมาดูงานหรือหมู่คณะมาดูงาน
อืม ค่ะ
มามาดูทั้งงานศิลปะและดูทั้งพิพิธภัณฑ์ได้ครบวงจรเลยครับ
อืม
ที่นี่ไม่ใช่มีแค่จุดที่แสดงงานภาพวาดมาถ่ายภาพสามมิติเราก็มีใช่ครับข้างในครับ
ค่ะ อืมค่ะ อา นะคะ เพราะว่า อ่า มาแล้วเนี่ยนะคะ จะได้ทั้ง เอ่อ การเรียนรู้เรื่องต่าง
ครับ
ๆ นะคะ ที่เป็นทั้งงานศิลป์ แล้วก็อย่างที่น้องนุได้บอกเมื่อสักครู่นะคะ นะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของ อ่า แรงบันดาลใจ
ครับผม
ที่จะได้รับด้วยสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่า สำหรับ อาจจะเป็นผู้ที่ชมอยู่ที่อาจจะมี อ่า ความชื่นชอบนะในเรื่องของงานศิลปะก็ดี
อืม
หรือว่าผู้ที่สนใจอาจจะไม่ได้เป็น อ่า ในฐานะที่อยากจะทำ อ่า เป็นศิลปินเอง แต่ชอบเสพงานศิลป์ หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับครับ
มาชม อ่า นิทรรศการที่กำลังจะมาจัดแสดงทั้ง สอง ส่วนนี้เนี่ย คิดว่าจะได้อะไรอย่างไรกลับไปบ้าง
อา ครับ <chuckles> ครับจริงๆในในส่วนของหอศิลป์ภาคใต้นะครับเราก็มีนิทรรศการหมุนเวียนจัดแสดงอยู่ตลอดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นของน้องๆนักศึกษาของอาจารย์ของศิลปินอิสระนะครับซึ่งคนที่เขามาดูงานหรือว่าติดตามหอศิลป์อยู่เขาก็จะรู้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ทางการโฆษณาของสถาบัน
อืม
นะครับทีนี้งานศิลปะเนี่ยที่เดินทางมาจากกรุงเทพมาจัดแสดงให้เราดูเนี่ยผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยมาดูงานมาเที่ยวสถาบันอยู่แล้วหรือคนที่ยังไม่เคยมาหรือฟังรายการนี้อยู่
อืม ค่ะ อืม
นะครับลองมาลองมาดูนะครับลองมาชมงานศิลปะเพราะเพราะว่าผมผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าศิลปะนี่มันไม่ไม่ทำร้ายใครนะครับไม่ส่งผลเสียกับใครมีแต่จะจะยกระดับจิตใจนะครับยกระดับจิตใจเราเราทำงานเหนื่อยๆมีนะครับบางที
ค่ะ อืม อาจจะ อา นะคะ ค่ะ อือฮึ
คนที่ทำงานราชการเขาอาศัยเวลาตอนเที่ยงเที่ยงเขามาเดินดูงานศิลปะที่ที่นี่
อืม ค่ะค่ะ
ก่อนที่จะกลับเข้าไปทำงานในช่วงบ่ายหมอก็มีครับ
อืม
บางทีมีผู้พิพากษาแอบมาเดินดูงานศิลปะซึ่งเราก็ไม่รู้จักว่าใครแต่เรามารู้ทีหลังนะครับก็มีเพราะฉะนั้นการชมงานศิลปะเนี่ยผมผมว่าทำให้ยกระดับจิตใจเราให้
อา ค่ะ ค่ะ
ให้ให้ ให้นิ่งนะครับให้ผ่อนคลายขึ้นเห็นเห็นภาพวาดเราเห็นดอกไม้ทั่วๆไปที่บ้านเป็นเกิดจากธรรมชาติ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แต่กับการมามองภาพดอกไม้ที่เกิดจาก การสร้างสรรค์ของคนเราเนี่ยที่ใส่ใส่ความรู้สึกใส่แรงบันดาลใจใส่อารมณ์ผ่านสีเนี่ยความรู้สึกต่างกันนะครับมันทำให้เรา
ค่ะ อืม
เกิดอารมณ์คล้อยตามความงามที่อยู่ในงานศิลปะชิ้นนั้นนะครับดูงานไม่เป็นไม่เป็นไรครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เรามาดูซึมซับเอาเอาเอาความรู้สึกที่เราเห็น การดูงานศิลปะไม่จำเป็นเราต้องเข้าใจ
อา
เราดูแล้วเรารู้สึกยังไง
ค่ะ
นะครับ รู้สึกยังไง รู้สึกยังไงกับงานชิ้นนี้โอ้รู้สึกว่าเศร้าจังเลยไอ้นี้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
อืม สำหรับศิลปินบางงานที่อยากจะถ่ายทอดออกมาแต่ละชิ้นงานใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับศิลปินถ่ายทอดออกมาแต่ละชิ้นนะครับ ถ้าถ้าจะมาดูนิทรรศการนี้เนี่ยเราจะไม่มาดูความความแบบสวยสีสวยจัง แต่เราจะมาดูเนื้อหาเรื่องราวของสังคมของธรรมชาติที่ศิลปินเขาถ่ายทอดออกมา
อืม ค่ะ
ได้อารมณ์ความรู้สึกจริง
อืม
ๆ เขาเขียนภาพเกี่ยวกับความเศร้าเนี่ยคนไปดูเนี่ยไม่มีทักษะการดูงานศิลปะ
ค่ะ ค่ะ แต่เข้าใจ
แต่มันสามารถเข้าถึงอารมณ์ความเศร้าได้
อื
เขาเขียนงานที่เป็นเทศกาลการแห่เทียนพรรษาการแข่งเรือเนี่ยครับบางทีดูไม่ออกว่าเป็นรูปคนรูปอะไร
ม
แต่พอเราเห็นชิ้นงานแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามีความสนุกจากสีสันต่างๆ
ค่ะ
จาก
อืม
ไอ้จังหวะของมัน มันทำให้เกิดความคล้อยตามขึ้นมาในจิตใจของเราว่าโอ้มันสนุกจังรู้สึกดูแล้วมันสนุกเพลิดเพลิน
ค่ะ อืม
นี่นะครับงานศิลปะมันแปลกกว่าสิ่งอื่นตรงนี้เองที่ที่ศิลปินเขาแฝงไว้อยู่ในงานศิลปะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นคุณค่าและผมว่าการได้ดูบ่อยๆนะครับสักดูไปจะเกิดความซึมซับและทำให้เราชอบ
อืม ค่ะ
พอทำให้เราชอบเนี่ยผมเชื่อว่างานศิลปะจะช่วยขัดเกลาจิตใจ
อืม
เราให้ไปในทิศทางที่ดีได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับ
ค่ะ
เชิญชวนมามาดูกันผมจะอยู่ที่หอศิลป์ตลอดก็จะมีน้องๆทีมนักวิชาการอยู่ตลอดนะครับ
อืม ค่ะ
สงสัยอะไรเราสามารถให้คำตอบได้
สามารถให้คำตอบ แล้วก็
พูดคุยเรื่องศิลปะได้ใช่ครับใช่ครับ
อธิบายได้ใช่ไหมคะอืม เรียกว่ามาได้ทั้งแบบว่าทั้งชม บางทีก็ได้แลกเปลี่ยน
ใช่ครับใช่ครับ
ความรู้นะคะ แล้วก็เชื่อว่าในเรื่องของแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็สุนทรียะ
ครับผม
<chuckles> ที่จะได้รับทั้งทาง อ่า ตา ทั้งทางอารมณ์ความรู้สึกต่าง
ใช่
ๆ ก็คงจะได้รับกันไป
ครับ
อย่างเต็มที่อย่างแน่นอนและที่สำคัญเป็นโอกาสที่ดีที่
อา
ที่เรียกว่าเป็นผลงานศิลปินระดับชาติด้วย
ใช่ครับผม
จากการประกวดด้วย แล้วก็ผลงานต่าง
ทั่วประเทศเลย
ๆทั่วประเทศนะคะ จะยกกันมาให้ชม
ครับ
อ่า มีอะไรที่จะ
อ่า
ย กล่าวย้ำเพิ่มเติมไหมคะ?
อ่า จริงๆทางหอศิลป์ของเรานะครับหอศิลป์ภาคใต้เราเราเกิดการชำรุดเรื่องหลังคานะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
และเราอยู่ระหว่างการซ่อมแซมมาหลายปีมากที่ผ่านมาเนี่ยเราเราสามารถจัดได้แค่นิทรรศการศิลปกรรมแห่งชาติแค่แค่นิทรรศการเดียวมาประมาณ
ค่ะ อื ม
หกเจ็ด ปีแล้วครับ
อ๋อค่ะ
นะปีนี้เป็นปีแรกที่เป็นดำริของท่านผู้อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนานะครับ
ค่ะ
ท่านดรชนกิจธนสุข
ค่ะ
ท่านก็มีดำริว่าในไหนปีนี้เนี่ยเราซ่อมแซมหลังคาอะไรใกล้จะเสร็จแล้วถึงมันไม่พร้อมมาก
อืม
แต่ว่าท่านผอ.แกก็อยากจะให้สถาบันเนี่ยนำงานศิลปกรรมรุ่นเยาว์มาด้วยเลย
อืม
มาพร้อมกันเลยนะครับ
อืมค่ะ
จัดแสดงถึงมันไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็อย่างน้อยมันก็ติดตั้งงานอะไรได้
อืม
อย่างน้อยให้คนได้ชมก็จะผอ.มีความตั้งใจอย่างนั้น ปีนี้สถาบันก็เลยจัดพร้อมกันสองนิทรรศการเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีครับปีนี้พิเศษครับ
อืม ค่ะ กำลัง กำลังรู้สึกว่า เออ คำว่าศิลปิน อ่า งานศิลปกรรมร่วมสมัยศิลปินรุ่นเยาว์นี่เหมือน อาจจะเพิ่งได้ยินในห้วง ห้วงห้วงนี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าหลายคนอาจจะได้มาชม เอ่อ งานศิลปกรรมสัญจรเมื่อปีที่แล้ว
อ่าใช่ก็จะมีแต่ศิลปกรรมแห่งชาติ
อ่า ก็เรียกว่าปีนี้ยิ่ง ยิ่งมีความพิเศษ
ถูกต้องครับผม
ทั้งสองงาน ทั้งสอง
ครับ
อ่า เรียกว่าทั้งกลุ่มศิลปิน ทั้งรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นเยาว์
อืมใช่ครับ <chuckles>
จะมาให้ชมกันแบบว่าจุใจกันอย่างแน่นอน
ครับแต่เราเคยมาแสดงนะครับเมื่อก่อนตอนที่หอศิลป์เรายังไม่ชำรุดแต่เราหยุดไปหลายปีใช่ครับแต่ปีนี้ปีแรกในหลายในรอบหลายปีที่มาพร้อมกันทั้งสองนิทรรศการและก็เป็นงานใหญ่ใช้ได้เลยครับ <chuckles>
ค่ะๆ อืมอาจจะมีห่างหายไปอืม ค่ะ เพราะฉะนั้น แหม ฟังแล้วเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่ต้องไม่พลาดเลยทีเดียว ในเรื่องของห้วงเวลาเมื่อกี้ ก็คือทราบว่าวันที่ สาม ถึงยี่สิบห้า
ถึง
กรกฎาคมแล้วก็จะมีพิธีเปิดกันอย่างเป็นทางการด้วยในวันที่ประมาณวันที่
ครับผม ใช่ครับวัน วันที่สาม
วันที่ สามใช่ไหมคะ
วันพฤหัสที่สามกรกฎาคมก็คือวันพฤหัสหน้าครับ
อา ค่ะ ค่ะ
วันที่สามกรกฎาคมเราจะมีพิธีเปิดนิทรรศการอย่างเป็นทางการ
อืม ค่ะ
นะครับในวันนี้เนี่ยเราจะไม่มีการเก็บค่าเข้าชมของผู้ที่มาชม
อืม
นิทรรศการที่หอศิลป์นะครับสามารถเปิดให้เข้าชมได้ในวันที่จัดพิธีเปิดนะครับซึ่งโดยได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีปัตตานี
ค่ะ อา ค่ะ
นะครับท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับพิธีเปิดวันที่สามเราจะเริ่มตั้งแต่เวลาลงทะเบียนตั้งแต่เวลา
อืม
แปดโมงครึ่งครับ
อืมค่ะ
แปดโมงครึ่งเริ่มลงทะเบียนแล้วก็จะมีการแสดงก่อนพิธีเปิดก็จะมีการบรรเลงดนตรีพื้นบ้านโดยศิลปินนักดนตรีลองแงงที่เป็นครูในจังหวัดปัตตานีของเรานะครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันครับก็จะเป็นบรรยากาศมีดนตรีลองแงงขับกล่อมบรรเลงให้แขกผู้มีเกียรติฟังระหว่างที่เตรียมพิธีเปิดและท่านผู้ว่าก็จะเดินทางมาถึงประมาณสักเก้าโมงแล้วก็จะทำพิธีเปิดนิทรรศการครับก็จะมีการกล่าวรายงานกันโดยท่านผู้อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาว่ามีความเป็นมายังไงอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ทำพิธีเปิดแล้วก็จะเปิดให้ทุกท่านที่มาร่วมพิธีเปิดได้เข้าชมงานกันอย่างเต็มที่และพิเศษกว่าปีอื่นๆสำหรับปีนี้นะครับ
อืม อา ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ๆ อืม ค่ะ ค่ะ อา ยังไงคะ?
ที่หอศิลป์ของเราปกติทุกคนจะมาดูงานศิลปะแล้วก็จะมีเสียงแบบบ่นกันว่าโอ้โหร้อนมากเลยบรรยากาศข้างในอากาศข้างในครับ
อา อาค่ะๆอาปีนี้ยังไงคะ?
สำหรับปีนี้นะครับเราได้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศทั้งสองชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ <chuckles> เพราะฉะนั้น
อืมอา ค่ะเพราะฉะนั้นเรียกว่าอุณหภูมิโอเคแน่นอน <laughs> ค่ะ
ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอนครับสามารถที่จะเดินดูงานศิลปะกันได้อย่างสบายๆเหมือนหอศิลป์ในส่วนกลางนะครับครับก็ก็ต้องขอบคุณผู้อำนวยการสถาบันขอบคุณผู้บริหารมหาลัยที่เห็นความสำคัญนะครับโดยโดยอนุมัติงบประมาณให้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศในหอศิลป์ภาคใต้ทีนี้เด็กๆเยาวชนที่มาเป็นหมู่คณะเนี่ยต่อไปเขาก็จะไม่ร้อนแล้วมาดูงานศิลปะลองลองไปลองไปสัมผัสบรรยากาศดูงานศิลปะแบบเย็นๆที่ไม่เคยสัมผัสในหอศิลป์ภาคใต้กันกัน
อืม อา ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ ได้ นะคะ อา ก็คือทั้งเย็น
กันดู
เย็นกายเย็นใจอย่างแน่นอนค่ะกับผลงานที่จะได้ชมเอาล่ะค่ะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
วันนี้นะคะ
มี
ก็เรียกว่าต้องขอบคุณนะคะ คุณนุชดีนะคะ เลิศบุรุษค่ะ นักวิชาการอุดมศึกษาสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการที่นี่ มอ แล้วก็อย่าลืมไปชมกันตามห้วงเวลาดังกล่าวกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ค่ะดิฉันหทัยกาญจน์ เพชรประวัตินะคะ และคุณนุชดีนเลิศบุรุษค่ะ เราสองคนนะคะ ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ <chuckles> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ <chuckles>
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานักค้นคว้านักวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชน